สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ขายกันนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ดิสนีย์2547นะคะ ค่ะไปดูของกันเลยค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นไอศครีมเป็นแท่งนะคะ มีอยู่2สี มีไส้สีเขียวนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ แล้วก็นั่นก็จะเป็นสีเขียวไส้สีชมพูนะคะ ค่ะ สองชิ้นนี้ชิ้นละ50 บาทนะคะ ไปดูของต่อไป ไปดูแบบต่อไปกันเลยค่ะ แบบต่อไปก็จะเป็นบันมีหน้านะคะ มีตำหนินะคะ นี่เราขายชิ้นละ20 บาทนะคะ ไปดูแบบต่อไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พวกราดซอส มีสีฟ้ามี2สี สีชมพู2สี ก็สีน้ำตาล1สีนะคะ ชิ้นละ25 บาทค่ะ ไปดูแบบต่อไปเลยค่ะ แบบต่อไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บันมีหน้านี้แบบอมมือ อมมือมี2สี2ชิ้นนะคะ นี่ยิ้ม นี่แบบยิ้มอ้าปาก นี่ยิ้มเห็นฟัน นี่แบบแลบลิ้นนะคะ ชิ้นละ25 บาทเหมือนกันนะคะ ไปดูแบบต่อไปเลยค่ะ แบบต่อไปก็จะเป็นปังแผ่นนะคะ ขายดีมากเลยนะคะชิ้นนี้ ปังแผ่นขายดีมากเลยนะคะ เหลือชิ้นเดียวแล้วนะคะ รีบๆมาซื้อเลยนะคะ ไปดูแบบต่อไปเลยค่ะ มันคิตตี้5สีนะคะ สีน้ำตาล สีฟ้า สีชมพู สีเขียว ก็สีเหลืองนะคะ มีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นละ25 บาทนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ดิสนีย์2547นะคะ